นี่เป็นไงล่ะ อันเนี้ยลงไปได้คือกันอ๋อหมัดของกันริวโอฮาคิราชันยาปิ้วแพ้สิ
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้ มีเงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง พับ จี Mobile อาร์ โอ วี Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือน หรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
โยซาสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path กันนะเว้ยโคตรเท่โคตรอันตรายคนดูมัน เราจะมาเล่นเจ้าตัวเกมนี้กันเลยนะคนดูโคตรเอาโคตรเอามาว่า อ่าก็วิธีการดาวน์โหลดวิธีการสมัครเกมนี้อยู่ด้านล่างคำแชร์ใต้คลิปนะสำหรับใครที่อยากจะโหลดมาเล่นนะครับไปโหลดมาเล่นกันได้เลยนะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างด้วยคนดูเด้อผมบอกเลยว่าสนุกจัดแน่นอนนะสำหรับตัวเกมนี้นะฮะคนดูเอ้ยอันนี้เป็นแนววันพีซต่อสู้ผจญภัยนะวันนี้เราจะมาเอาลูฟี่หมวกฟางเรามาไต่ rank สักหน่อยละกันอย่างนี้ complete ranking สวยไปโอเค let's go ลุยฮะวู้ฮู้บอกเลยว่า rank เราไปไกลจัดแล้วนะตอนนี้ ตุกจะจะจะกระตุกจะจะกระตุกจะจะจะกระตุกจะเอาหน่อยเอาหน่อยชิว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 เล่นเกมชิวๆเป็นสิวได้ไงวู้ฮู้เฮ้ย <coughs> รอบนี้เจอใครบ้างวะเฮ้ยทำไมเกมมันติดเล็กกระตุกกระตุกอะไรอย่างเงี้ยวะเนี่ยโอ้กูจะรู้ว่ามาว่าโอเคสวยนี่เนี่ยเออเอาดิสวยนี่วิสวยอือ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 สวยครับเรียบร้อยดีงั้นน่ะเรียบร้อยดีงั้นน่ะอือสวยครับนี่ปึ๊บลงอุ้ยสวยอย่างนี้แหละโดนกูบอกเลยอืออืออุ้ยเอาว่ะสวยโดดดิครับสวยเต็ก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 สวยอันนี้แหละอือ <laughs> ลูฟี่หมวกฟางวาโนะคนนี้โคตรตึงแต่นั่นแหละคนดู take it easy อือสวยครับอุ้ยโบงอุ้ยสวยครับนี่โดนพุ่งอ้ว โอ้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 อือ เอาดิเอาดิสวย สวย นี่นี่หมัดปืนกล หมัดปืนกลกับปริงกันนี่เฮ้ยสวย ดีด สวยครับ อย่าอือโอ้โห โดนข้างบนเลยบ้าเอ้ย เออ โอ้อันนี้ไม่ได้ด้วยอันนี้หลบไม่ได้ด้วยคนดู ผมบอกเลย นี่เป็นไงล่ะอันนี้ลบไม่ได้คือกันหอหมัดของกันกริวโอฮาคิราชันยาปิ้วเฮ้ย <laughs> เอาเว้ยเอาเว้ยสวยติดบูทก่อน แบมสวยแบมสวย นี่ เอาดิกาปริงกัน กาปริงกัน ปึ๊บ แตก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 โอ้ โดน โดนตัดผ่าน <laughs> พลังตัดผ่านถึงเกิดแตก ปึ๊บนี่สวยครับ นี่กำมาเลยกะ อือสวยครับสับสวย ช็อตหนึ่งที โคตรตึงเอาเว้ยเอาเว้ยรอเราก็โหดนะคุณลุงผมบอกให้ ช่วยเองสวยครับอืม สวย นี่เนี่ยสับอุ้ย อือไม่โดนได้ไงวะคนดู ตัวเองสวยครับสวยครับ สวยครับ อืออุ้ย โหโหโหโดนคือกันคนดูปุง อือ นี่ดิ สวยนี่ดิเอาดิ สวย อือสวยครับ มาว่ะ โอ้ย โดนจ้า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 
何を言っている虫けらの顔な
โอ้
覚えちゃいない。
โดนเคาน์เตอร์ อือ นี่ดิเรียบร้อย อย่าให้ได้เหลา อย่าให้ได้เหลาอย่าให้ได้เหลา <laughs> รอก็โหดนะคนดูผมบอกให้รอก็โหดแต่ผมว่าไอ้ ไอ้อะไรนะไอ้นั่นโหดกว่านะตัวนั่นน่ะ โซโลโซโลเออโซโลก็โหดนะคนดูเออโหดพูดแบบคิดไม่ออกช่วงนี้ <laughs> คิดไม่ค่อยออกเวลาคิดคิดคำพูดไม่ออก <coughs> บ้าเอ้ย เอาละ สวยเราจะดาวขึ้นแล้วนี่หว่าเพื่อนเอานี่อย่างตรึงอย่างตรึงลุยต่อเลยครับ ลูฟี่เท่านั้นครับผมบอกเลยโหดจัดอันตรายจริงโหดจริงอันตรายจัด ตุกจะจะจะกระตุกจะจะกระตุกจะจะจะกระตุกจะตุ้ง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  เว้ย เจอตัวโหดแล้วนี่คนดูรอบนี้ เอาเรื่องจัดเลยมา มาดิมาดิ ได้แลกอยู่ได้แลกอยู่ สวย เหยียบหนึ่ง นี่นะครับสวย อุ้ย เออ หมัดนี่ดิ นี่เนี่ยสวยนี่เนี่ยสวยนี่เนี่ยสวยเอาดิ มาดิ นี่สวยเออ นี่อุ้ย โอ้เรียบร้อยคนดูบอกเลยชุดนี้ นี่ สวยกวาดหนึ่งทีอุ้ย อือหืออือหือ นี่ skill มึงนี่เนาะ นี่นะครับสวย เอาดิเอาดิ เอาดิ <laughs> เจอเป็นไงล่ะเจอลูฟี่กำบริงกันนี่แหละ ถึงกับถึงกับล่วง ปึ๊บ ไหว นี่ ว้า อุ้ย อือ ได้อยู่ได้อยู่ถือว่าหมอเจาะนี่ นี่ดีดหัวหนึ่งทีสวยสวย นี่อัดเลยครับคนดูอัดรัวๆบูม อือสวยครับ สวยครับอย่างนั้นแหละเอาเรื่องเอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัดสวยอือชุดใจ <laughs> บอกเลยไม่ได้เล่น อ๋อฮาคิราชันริวโอเกียร์สี่ริวคิงแพ้สิ เอาดิเอาดิ ปัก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 สวยปัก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  เจ็บสอง ว่าใจฮิกถึงก็งงอ่ะ นี่เลยครับสวยอุ้ย เหยียบหัวเนี่ยครับหนึ่งทีนี่จากสโตนเฟรีย สวยครับ โอ้ยโอ้โห เกือบไปแล้วนะถือว่าเราทำ ทำ damage ได้อยู่คนดู มาดิมาดิ สวยลูมซุป อุ้ย ซุป เออสวยนี่แน่ ช็อตหนึ่งที อุ้ย เออยิงกระแทกก่อนครับ นี่ดิ เฮ้ย เฮ้ย นี่ดินี่ดิเอาดิเอาดิสวย นี่เนี่ยครับสวยสับโดน นี่เนี่ยครับสับโดน เอาเว้ยเอาเว้ย ปึ๊บเรียบร้อยโดนครับเหลา ย่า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  อือสวยครับ อือ สวยนี่เป็นไงนะ <laughs> โอ้โหสเต็ปโคตรดี รอก็โหดแล้วคนดูผมบอกเลยใส่บิง เนี่ยนะฮะอย่าได้เล่นกับแกนะรอนี่รอนี่ เฮ้ยเป็นตัวที่เอาลงยากผมบอกเลย เล่นยากเล่นยากด้วยแล้วก็เอาลงยากนะครับสองอย่างเลย ตรงแนงสวยครับไป let's go ต่อเลยฮะโอ้โหบอกเลยว่าชิวจัดมาอีกสักรอบหนึ่งนะครับ โกดโหดโกดโหดริวคิงโอโรโอริวคิง เฮ้ย อ่า <coughs> ตัวไหนดีที่ skill skill จับได้ดีๆคนดู อืม เอ้อันนี้ผมไม่เคยลองใช้ว่ะ เดี๋ยวดูก่อนครับอันนี้เล่นในทีเดียวเดี๋ยวนี้มันปรับใหม่นะ ต้อง skill ที่แบบว่าเหลี่ยมๆหนาเตอะหน่อยนะคนดู เนี่ยโอ้ นี่ก็ได้อยู่ เปลี่ยนเป็นอันนี้ดีกว่าหนวดขาวนะหนวดขาวแบบ skill combo ไวกว่า มาลุย มาดิมาดิ อยากรีอยากรี ฮ่า โอนิซึกะไหมนี่ แตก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 อุ้ย สวย อุ้ย อือได้อยู่ได้อยู่คนดู แตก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  อุ้ย เฮ้ยโดนเฉยว่ะเมียงเอ้ย อะไรวะเนี่ยคนดู โอ้เรียบร้อยแล้วคนดูผมโดนชุดใหญ่แล้วผมโดนเซตเซตหย่อสุดใหญ่สุดสุดดีแล้ว เซตหย่อสุดดี เซตหย่อสุดดีนี่เนี่ยเป็นไงล่ะเซตหย่อสุดดีสวยครับ นี่เซตหย่อสุดดีโอ้ สวยเซตหย่อสุดดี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  เซตหย่อสุดดีเซตหย่อสุดดี นี่เซตหย่อสุดดี เอาดิเอาดิอือ เซตหย่ออุ้ย ว้า โว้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  อือ เซตหย่อสุดดีเซตหย่อสุดดีอุ้ย นี่เป็นไงล่ะ หมัดนี้สวนเข้าไปครับถึงกระล่วง <laughs> อย่านะจ๊ะอย่านะจ๊ะ ปึ๊บสวยนี่เนี่ยเหยียบหัวเลยหนึ่งทีสวยครับโอ้ย จ้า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  สวยตัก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 หลงก่อนครับ อุ้ย ว้าโอ้โหตายเลยโลวะ กูละเวอเลย ถือว่าได้ถือว่าได้ เซตยอสุดดีครับสวย สวย นี่เลยครับสวยเออสวยครับนี่เอาดิ สวยเซตยอสุดดีเออ นี่เลยอุ้ย สวยเซตยอสุดดีอีกรอบนึงเอาดิ เอาดิ อุ้ย โอ้โหโอ้โห เอ้ยทำไมไม่โดนเนาะมันตัดมันตัดนั่นนะคนดูนะตัดคอมโบ นี่ครับสวยเซตยอสุดดีโดน จ้ะ ตุ่มชะชะตะกะตุ่มชะตะกะตุ่มชะชะตุ่มชะตุ้ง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 เออ ถือว่าเจ็บถือว่าเจ็บอยู่ใช้ได้อยู่คนดู สวย นี่เออ สวยครับ โอ้โห ชีโวนาไซ เออ สวยนี่ดินี่ดิเซตหยอดสุดดี <laughs> เอาเว้ยเอาเว้ยเซตหยอดสุดดี มาดิมาดิ ปั๊บบูม เซตหยอดสุดดี เซตหยอดสุดดีสวยนี่นี่นี่เอางงนี่งงนี่งงนี่ งงนี่งงนี่เป็นไงล่ะ เซตหยอดสุดดีอุ้ย สวย โอ้โหโดนแล้วกูอุ้ย ฮู้ เจม โอ้โหโดนจนได้คนดูเซตนี้ โดนเซตหยอดสุดีแล้ว อ้า เอาเว้ยเอาเว้ยเอาจัด พอได้อยู่ เซตหยอดสุดีสวย ไอซ์เอ็ดนี่นี่อย่าอื้อ เอาดิเอาดิ อื้อ สวยอุ้ย โว้งสวยเซตหยอดสุดดีเซตหยอดสุดดีผมกะแบบไม่ให้มันได้เล่นอ่ะ โอ้ โอ้ เอาเอาถ้าโดนคอมโบเซตเดียวต่อไปก็ตายแล้วนะครับ โบงสวยนั่นแหละ มึงอะโดนอุ้ย อู้ สวย นี่เนี่ยเป็นไงล่ะเอาดิวู้ฮู้กดพริ้วโอเคนะท่านผู้ชมนะสำหรับเจ้าตัว One Piece Fighting Path นะกับเจ้าตัวอ่า ลูฟี่วาโนะนะท่านผู้ชมนะเออไปสุ่มกันมาเล่นได้นะครับเดี๋ยวใครดูจะเข้าแล้วไวๆนี้นะก็ประมาณนี้ละกันสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าคนดูเซตยอสุดี